อาหารมื้อที่เรากินค่ะ นะคะ ไปแจมกับกาแฟ นะคะ ไปแจมกับนมสดก็จะได้เป็น4ภาพอุตส่าห์มาให้กำลังใจครู ใช่ไหมคะ พอเขาให้กำลังใจแล้ว แล้วครูเฉลาทำไงอ่ะ ก็ต้องไปให้กำลังใจเขาใช่ไหมคะที2 นาทีเพื่อนดูไม่ทันจบค่ะ ถ้า15 นาทีนะ โฆษณาก็ ดูไปจบ15 วินาทีแล้วนะ โฆษณายังไม่เข้ายังคลิปฉันมาคอมเมนต์ฉันบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆอ่ะ ระบบไม่ดันมาให้เรานะคะ ระบบไม่ดันมาให้เรา เราก็ไม่มีเวลาที่ รู้สึกว่าเหนื่อยนะคะ พอพูดแล้วก็จะเหนื่อยนะคะ น้องจิตาภายังไม่ไปเหรอคะ ทำงานส่งขอบคุณคุณครูเป็นเพื่อนๆรอบห้อง ครูอยู่ในโลกส่วนตัวของครูอย่างเดียว พอเราไปดู คนอื่นนะคะ ไปฟังคลิปคนอื่นนะคะ แล้วก็ได้ตั้งค่านะคะ ได้ตั้งค่าสร้างรายได้แล้วนะคะ ไปติดตามชีวิตก็ไปดูมือเก่าสิ ผมผ่านนานแล้วครับพี่นี่ไง ผ่านนานแล้วอะ ดูคลิป <laughs> นะคะ ลองเข้าไปทักทายสวัสดีน้องได้เลยนะคะ น้องนิรุตแนะนำให้น้องรู้จักกับน้องถีตาภาค่ะ เขายัง เป็นคลิปแม่พูนทรัพย์ได้เลยนะคะ แม่พูนทรัพย์ตอนนี้ก็มีสาระดีๆนะคะ มาบอกเพื่อนๆครีเอเตอร์มือใหม่นะคะ ยายพูนทรัพย์ เดี๋ยววันนี้จะต้องออกไปหาอะไรกินหน่อยบำรุงสุขภาพค่ะ รู้สึกว่า แล้วก็กลายเป็นคลิปเร็วนะคะ เทคนิคนี้ครูก็ได้มาจาก น้องพูนทรัพย์ค่ะ น้องผู้ชายบางคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเพลงที่ใส่ลิขสิทธิ์อ่ะ เราเป็นเจ้าของคลิปจะได้แค่ 20% นาทีนะคะ ไปคอมเมนต์กับเพื่อนหลายๆคนในไลฟ์สดอะค่ะ เข้าไปคอมเมนต์กับ จับมือน้องพูนทรัพย์ไว้นะคะ เพราะว่าน้องพูนทรัพย์นะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วใส่เสียงเพลงอะ เสียไปเลยค่ะ เสียไปเลย นอกจากเรามี เราเซฟไว้ในเครื่องแค่นั้นแหละ เรามาลงเป็นภาพนิ่งจับมือเพื่อนๆไปเรื่อยๆค่ะ จับมือเพื่อนๆไปเรื่อยๆนะคะ เราไป คอมเมนต์ในเยอะนะคะ บ่อยๆนะคะ ไปสวัสดีทักทายนะคะ ถ้าเราไม่ไปเหมือนตอนแรกค่ะ ครูไม่ไปสวัสดีทักทายเลย ครูก็อยู่ในโลกส่วนตัวของครูอย่างเดียว จะไม่ดันมาให้เราอีกนะคะ คนนั้นก็จะไม่ดันมาให้เราอีก เราไปดูของเขาแป๊บเดียวนะคะ ระบบก็จะไม่ดันเราไปให้เขานะคะ ระบบบอกแล้วบอกอีกบอกซ้ำ เรื่องหนึ่งออกหลายคลิปนะคะ รุ่นใหม่ก็ยังไม่ฟังนะคะ ยังไม่ฟัง หิวก็กิน3มื้อแต่ถ้าไม่หิวก็คือ2นะคะ วันนี้น้องภูนทรัพย์อย่า ตอนนี้มีเพื่อน
ผมรู้จัก
สวัสดีค่ะน้องถีตาภาเอมสมุทรนะคะ20คนนะคะ
ผมรู้จักคนในบ้าน
เกือบ20คนนะคะ ตอนนี้ไม่หาแล้วค่ะ ตอนนี้ <laughs> ผู้ติดตามติดลบอยู่44ค่ะ จับมือน้องภูนทรัพย์ไว้นะคะ เพราะว่าน้องภูนทรัพย์นะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ รอเอาไปตากนะคะ น้องถิตาภาเก่งมาก สวัสดีน้องนิรุตน้องนิรุตนี่สุภาพแล้วก็ใจดีนะจาก บ้านเรานะคะ เราก็มองโลกในแง่บวกนะคะ ส่วนภาคอื่นนะคะ ส่วนภาคอื่นอาจจะมีอากาศหนาวเย็น 60,000 นาทีเขาบอกแม่ครูเขาจะเรียกครูแม่ครูใช่ไหมคะแม่ครูจะไปเหนื่อยทำไม เนี่ยเขาก็จะพูดแบบนี้ค่ะ ถิตาภานะคะ ไปดูคลิปเสียงเพลงแล้วค่ะ แล้วก็ save นะคะ แล้วก็ save ไว้นะคะ ใน Google Photo นะคะ แล้วก็เราก็เอามาลง แม่ครูจะไปเหนื่อยทำไมได้ค่ะ น้องถิตาภา ขอบคุณนะคะ วันนี้มาอยู่กับครูนานเลย ผมขอส่งกำลังใจให้ทุกคนให้ผ่านไว้นะครับ แสดงไม่เข้านะ ถึงจะเห็นโฆษณาอยู่ปลายทางก็ไม่เข้า ต้องคลิปนั้นวนประมาณ3รอบ โฆษณาถึงจะผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่อยู่จังหวัดเขาค้อคนนั้นเก่งมากนะคะ คนนั้นเก่งนะคะ แล้วก็คนมาก ขอบคุณคุณครูเพื่อนๆรอบห้องมากๆค่ะอ๋อขอบคุณเพื่อนๆรอบห้อง นะคะกำลังใจให้ครูนะคะ เข้ามาหาครูก็จะมีแบบนี้ครูบอกหมดค่ะ ครูบอกหมดนะคะ ว่าทำอะไรยังไงมี เดี๋ยววันนี้จะต้องออกไปหาอะไรกินหน่อยบำรุงสุขภาพค่ะ รู้สึกว่า ขอบคุณมากมี3ดวงตาก็มีแม่พูนทรัพย์ มีคุณวิบูลย์มีน้องสมยศนะคะ เกือบจะถึงเวลาหรือยังดูซิเตอร์มือใหม่นะคะ ก็มาฟังคำแนะนำจากครูนะคะ ว่าคนที่เป็น creator มือใหม่เนี่ย บ้านเก่งมากนะคะ ผมยังตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่หมดเลยครับ น้องสมยศครับ เราไม่จำเป็นต้องตอบคอมเมนต์เพื่อนให้หมดครับ น้องสมยศเข้าไปที่ dashboard ใช่ไหมคะ ช่วยเหลือกันนะคะ ขอบคุณทั้ง6คนนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ น้อง จารุวรรณนะคะถ้ามีคลิปเสียงค่ะทุกครั้งที่ไลฟ์สดเลยนะคะ สวัสดีค่ะอุไรวรรณขอบใจมากวันนี้ที่มาให้กำลังใจครูนะคะวันนี้กำลังใจครูดีมากเลยสังเกตถ้าวันไหนกำลังยายภูมิทรัพย์หลงเสน่ห์ครูไปแล้วแล้วตอนนี้ ยายดวง <laughs> ยายดวงกำลังจะหลงเสน่ห์แบบนี้ครูจะดูค่ะนะคะกูรูแนะนำแบบนี้นะคะไปดูซิเป็นอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำคลิปเนี่ยครูไปอ่านเลยนะคะก็พอเราบอกว่าน้ำท่วมเนี่ยเขาก็จะแปลกใจนะคะเห็นเป็นเรื่องแปลกนะคะแต่ไม่แปลกสำหรับ แล้วเราก็ ไปหาที่โพสต์เขาไปหาที่เฟซเขาทีนี้เราก็ไปสวัสดีเขาค่ะ วันหนึ่งจะเอากี่คนล่ะปลูกเก่งมากนี่ขนาดยังอยู่แค่รอบนอกบ้านนะ แต่ถ้าเข้าไปในบ้านนะโอ้โหดอกไม้แปลกๆดอกไม้เมืองนอกทั้งนั้นแหละเขามา เวลา 6 นาฬิกา น้ำเข้าบ้านเรียบร้อยค่ะฤดูนี้นะคะของภาคใต้จะเป็นฤดูมรสุม5 วินาทีนะคะ ส่วนมากไม่ค่อยลงภาพนิ่งเพราะสังเกตแล้วถ้าลงสตอรี่เป็นภาพนิ่ง <laughs> เพื่อนไม่ค่อยเพราะฉะนั้นคนเก่าๆเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วค่ะเราจะไม่ค่อยได้เห็นเราจะเห็นคนใหม่มาเรื่อยๆนะคะคนใหม่ <laughs> เห็นไหม3 คนเราก็พูดกันได้นะคะไม่เป็นไร วันนี้เราก็ได้ คูณ 3แล้วผู้หญิงนะคะ เป็นผู้หญิงที่อยู่จังหวัดเขาค้อคนนั้นเก่งมากนะคะคนนั้นเก่งนะคะแล้วก็ใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะคะไปเรื่อยๆอย่าไปกดรัวๆค่ะอย่าไปกดติดตามหลังที่เขาโพสหลังที่เขาคอมเมนต์มาไม่ได้นะคะเราต้องประคองตัวเลยคันเนี่ยมาเป็นอาทิตย์เป็นเดือนแล้วยังไม่หายเลยนะคะ ขอบใจน้องนิรุตมากนะคะ เดี๋ยวไปดึงดูดใจนะคะครูก็จะผ่านไป คลิปดึงดูดใจเหมือนที่ครูเล่าให้น้องภูซับฟังอ่ะ ครูจะต้องมีอะไรไปถามอาจจะมีอะไรไปถามนะแต่ครูเป็นคนขี้ลืม แต่ตอนนี้ก็ทำไปตามภาษาแล้วค่ะทำไปตามประสาไอ้ไม่ใช่ภาคเสียงเพลง ใส่คำพูดไปค่ะใส่คำพูดนะคะ คำพูดเนื้อหาสาระแล้วก็ไปเปิดในโรงงานเนี่ยสีจะสวยสม่ำเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์เนี่ย ถ้าใครจะซื้อผ้าไหมนะแนะนำให้ซื้อ โพสต์ที่หน้าคุณคิดอะไรอยู่ได้ โพสที่หน้าคนคิดอะไรอยู่อะหาภาพที่ สีจะสม่ำเสมอ สวยแล้วก็สีไม่ตกค่ะ ซักกี่ครั้งก็ยังดูดีนะคะ นอกนั้นก็เป็นของคนอื่นหมดนะคะ เขาก็แนะนำมาแบบนั้น ทีนี้มือใหม่ใช่ไหมตัวขาว ร่างดีค่ะคนใส่ตัวขาวร่างดีนะคะอะไรก็เลยดูดีไปหมดนะคะทำให้ครู อย่าไปมัวแต่หาเพื่อนค่ะเพื่อน5,000เนี่ยแป๊บเดียวค่ะครูจะบอกให้เลยว่าแป๊บเดียว นะคะ แป๊บเดียวนะคะเราอยากกินข้าวผัดกะเพราทะเล อย่าลืมจับมือน้องนิรุตนะน้องสมยศ เขาอะมีประสบการณ์น้องธิตภาสวัสดีน้องจารุวรรณนะคะน้องจารุวรรณนี่อยู่ป.5 แล้วนะคะจับมือน้องไว้ได้เลยค่ะน้องอยู่บ้านกลุ่มใหญ่นะคะ น้องอยู่บ้านเอาง่ายๆไปค่ะอย่าไปหาคอนเทนต์ไกลกลัวจะเหนื่อยใช่ ก็ ไม่รู้ครูนะคะบ้านครู บ้านพี่ชายแล้วก็บ้าน